ลูกนี้ว่าง่ายว่าง่ายครับส่งมา ลูกดีนะครับผม
อ้าวลงครับ
ลงนะครับลูกนี้
ลงเห็ดได้แต้ม
มาครับผมไล่เข้ามาสองแต้มแล้วนะครับสำหรับสอลงเห็ดของเรา
เจ็ดต่อสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดพี่น้อง ไล่มาแล้วไล่มาแล้วนะครับตอนนี้ สมกับเป็นคู่ชิงครับ ยังอยู่ครับ
เสียครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับสามเอี่ยวเสิร์ฟ
มาครับผม เปลี่ยนเสิร์ฟครับยังล็อกได้นะครับ นะครับใครจะเป็นแชมป์ของวันนี้นะครับสำหรับตะกร้อ
เอ็ดต่อเจ็ด
ในวันสงกรานต์เรานะครับอยู่อิสราเอลนะครับผม
ออกครับ
ลูกนี้เสิร์ฟออกนะครับ
ก็ออก เปลี่ยนเสิร์ฟลงเห็ดเสิร์ฟครับ
มาครับขยับมาเป็นเจ็ดต่อสิบเอ็ดแล้วนะครับตอนนี้
ต่อสิบเอ็ด
จะเสิร์ฟไปไหนครับสำหรับสองลงเห็ดเรา เสิร์ฟมากลางเปิดอย่างนี้ ยกอย่างนี้ไหม
แล้วก็เตะออกนะครับ
ลูกนี้ออกนะครับมาครับผมเริ่มสูสีแล้วครับ
ลงเห็ดได้แต้มครับ
เริ่มสูสีแล้วครับตอนนี้
แปดต่อสิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ดแล้วครับผม แปดสิบเอ็ดแล้ว เปิดมาลูกนี้ยกยังไงขอไม่ได้ไหม อ่าเอาลูกนี้
เตะลงครับ
ว่าไงครับลูกนี้
เปลี่ยนเสิร์ฟครับสามเอี่ยวเสิร์ฟ
ปักเข้าให้นะครับ ฮ่า ปักเข้าให้ลูกนี้ เรียบร้อยดี
สิบเอ็ดต่อแปด
สิบเอ็ดแปดครับ จะเสิร์ฟไปไหนดี นะ
สามเอี่ยวได้แต้มครับ
ลูกนี้นะครับยัดไป ช่องเลยนะครับสำหรับ กายเรานะครับผม ลูกนี้ถือว่าคิดดีนะครับยัดไป
สิบสองต่อแปด
จุดเกรงใจนะครับ ไปอีกนะครับ ลูกนี้เปิดยังเปิดได้ครับลูกนี้ว่าไง ไม่โดนครับผมเป็นแต้มของ
ลงเห็ดได้แต้มครับ
ฮะ
การสามเอี่ยวได้แต้ม
<laughs> สามเอี่ยวนะครับผมได้แต้มนะครับ
โทษครับ มีคนด่าเยอะ สามเอี่ยวได้แต้ม สิบสามต่อแปด
สิบสามแปดแล้วครับ ลูกนี้คิดดีนะครับผมแต่หยอดเบาๆนะครับสำหรับ
ลง เป็นเสิร์ฟครับลงเหตุเสิร์ฟ
ลงเห็ดนะครับ ยังล็อกอยู่นะครับยังไม่ยอมง่ายๆนะครับผม อ่ายังไม่ยอมง่ายๆนะครับยังล็อกปลอยนะครับ
แปดต่อสิบสาม
แปดต่อสิบสามครับ เปิดอย่างนี้ยกอย่างนี้ไป สันแบ็กไปยังอยู่นะครับติดเกี่ยวว่าไงลูกนี้เอาคืนมายังอยู่เหมือนเดิม ชงอย่างนี้ไว้ แต่หยอดเอายังอยู่ครับผมว่าไงลูกนี้ เรียบร้อยนะครับผม
อ้าว ลงครับ
สอนลงเห็นว่าอย่าทำแบบนี้นะครับผมอ่า อ่าต้องจัดเต็มนะครับถือว่าเล่นดีนะครับผมสูสีมากเลยนะครับ สำหรับทั้งสองทีม
เก้า ต่อสิบสาม
เก้าสิบสามนะครับผมไล่ขึ้นมาแล้ว เสิร์ฟไปยังอยู่นะครับ ยกอย่างนี้ว่าไง เรียบร้อยดี เตะดีนะครับผมสำหรับน้องรักนะครับ
ก็อยู่ครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับสามเดียวเสิร์ฟ
แสดงว่าเขาเก็บเขาเก็บแรงมาใส่รอบชิงนะครับผม <laughs> เก็บแรงมาเพื่อรอบชิงอย่างเดียวเลยเขาบอกนะครับ
สามเดียวได้เสิร์ฟครับสิบสามต่อเก้า
สิบสามเก้าครับ เสิร์ฟไปแล้วครับลูกนี้ยังเปิดอยู่ ยกมาอย่างนี้ซันแบ็กไม่ข้ามนะครับ
ลงเหตุเตะเสียครับสามเดียวได้แต้ม
มาครับผม ขึ้นแท่นหรือเปล่านะครับคู่ชิงเตะแต้มเท่าไหร่นะครับ ขึ้นแท่นหรือเปล่า
เหลือหนึ่งแต้มนะครับเม็ด
อ่า
สิบสี่ ต่อเก้า
สิบสี่ต่อเก้าลูกเดียวเกมนะครับลูกนี้จะเสิร์ฟหายหรือเปล่า เสิร์ฟไป ยังจับได้นะครับลูกนี้ว่าไง ยังไม่เกมนะครับผมสำหรับสอลงเห็ดยังไม่ยอมแพ้นะครับผมอ่าถ้ายังไม่ถึงสิบห้า
อ่าเปลี่ยนเสิร์ฟครับลงเหตุเสิร์ฟ
อย่าเพิ่งว่าชนะนะครับแต่ก็นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผม
เก้าต่อสิบสี่
เก้าต่อสิบสี่ ยังไม่ยอมครับผมยังไม่ยอม เสิร์ฟมาเปิดอย่างนี้ ยกอย่างนี้ว่าไง ยังอยู่ครับผม ยังอยู่ว่าไงลูกนี้ ลูกนี้เป็นแต้มนะครับของ สอลงเห็ดนะครับของลงเห็ด
เสียงดีครับโทษโทษโทษขอโทษกันนะครับนั่น ลงเหตุได้แต้มครับ
นี่นะครับผมการกีฬานะครับผมอ่ามียกมือขอโทษกันนะครับการกีฬานะครับลูก
สิบต่อสิบสี่
พี่น้องกันทั้งนั้นนะครับผมพี่น้องแรงงานไทยเรานะครับ อ่า เสิร์ฟมายังอยู่ครับยังเปิดได้ลูกนี้ว่าไงลงเห็ดว่าไง ปาด เรียบร้อยนะครับ
ได้แต้มครับลงเหตุได้แต้ม
ไล่ขึ้นมาแล้วครับผม ครับ อ่าครับทีมงานนะครับถึงกับต้องเบรกเกมเสิร์ฟนะครับของทีมงานสอลงเห็ด
ของครับชนะพอ
นะครับผมนี่คือทีมงานนะครับผมอ่าทีมงานที่มาด้วยกันนะครับอ่าทีมงาน ของสามเอียวนะครับผม อืม นี่ครับผมตอนนี้กำลัง ปรึกษากันนะครับว่าจะทำยังไงดีนะครับ
กีฬาพร้อมครับ
มาครับมาชมในเกมต่อ นะครับ
สิบเอ็ดต่อสิบสี่
สิบเอ็ด สิบสี่ครับ ยังเปิดสวย ยกอย่างนี้ไหม ยังแก้ไขได้นะครับผม
สามเดียวได้แต้มเปลี่ยนเสิร์ฟสามเดียวได้เสิร์ฟ
นี่ครับผม กองเชียร์นะครับผม กรีดกราดน่าดูนะครับผมสีสันนะครับผม
แล้วลูกพี่ด่าครับ
เป็นสีสันนะครับ
สิบสี่ต่อสิบเอ็ดครับ
จะเสิร์ฟไปไหนครับผมลูกนี้ ไปแล้วว่าไงเกมไหมจะเกมไหมลูกนี้ยังไม่ยอม ปาดไปยังอยู่ว่างั้นครับผม ปาดคืนนะครับต้องแบบนี้นะครับ
ลงครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับลงเหตุเสิร์ฟครับ
นะครับ เราเห็นว่าต้องปาดแบบนี้ถึงจะเป็นแต้มนะครับผมโอ้ล็อกนานเลยเนาะ
ไม่เกมครับสองศูนย์
นะครับ
ลูกนึงจะเกม
ถือว่าล็อกนานแล้วนะครับผมอ่า
ไม่ จะบอกเขาเอาไปด้วยอยู่ในสาม
กี่ การสองสาม set point แล้วนะครับผม
คนนะ
เตะเด้อเตะเด้อไอเตะเด้อ
ประมาทไม่ได้ครับสำหรับตะกร้อนะครับผม
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
สิบสี่ไม่เกมก็มีมาหลายสนามแล้วนะครับอ่า
สิบเอ็ดต่อสิบสี่
สิบเอ็ด สิบสี่ครับผมมาชมกันต่อครับ จะเสิร์ฟไปไหน เสิร์ฟมา
สวนไม่ได้นะครับเลยเสียนะครับ ฮะ อันตรายครับลูกแหย่ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาเล่นอยู่ครับทางนี้เล่นอยู่ครับไม่ได้ครับเสีย
สำหรับลูกนี้นะครับ ก็คือสวนไม่ได้ครับสวนลูกแรกไม่ได้นะครับผม นะครับ
สามเดียวได้แต้มเออได้เล่นนะครับ
เจ้าอย่านะผมโดดยันได้ว่า
ทางนี้นะครับสามเดียวและ
พวกผมตามอยู่นะพวกผมโดดตามดิ
สิบสี่ต่อสิบเอ็ดครับ
โอเคครับผม มีแต่พี่น้องกันนะครับ ยังไม่ยอมนะครับผมสำหรับ
ได้เสิร์ฟครับ
โลเห็ดนะครับยังไม่ยอมไม่ง่ายนะครับอ่า ห่างแค่สามแต้มนะครับอย่าพึ่ง
สิบเอ็ดต่อ
ชะล่าใจนะครับผมสำหรับตะกร้อนะครับผม เป็นสีสันนะครับผมคู่ชิงนะครับผม อ่า ยกไปลูกนี้ไหม
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
เรียบร้อยนะครับผม
เดียวได้เสิร์ฟ
ถือว่า set point ครั้งที่ห้าได้แล้วนะนะครับยังไม่ยอมนะครับ set point ครั้งที่ห้านะครับผม
สิบสี่ต่อสิบเอ็ด
สิบสี่สิบเอ็ดครับ
เสิร์ฟเสียครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับลงเสิร์ฟ
ยัง ยังไม่ข้ามนะครับผม เอาละครับผม อย่าให้ขึ้นสิบสองได้นะครับสอลงเห็ดบอกนะครับผม
เอ็ดต่อสิบสี่
สิบเอ็ดสิบสี่อยู่ ลูกนี้นะครับยังเตะดีอยู่
ลงเห็ด เปลี่ยนเสิร์ฟ สิบสี่ต่อสิบเอ็ด
สิบอีสิบสี่สิบเอ็ดครับ set point ครั้งที่หกไหม ยังไม่ยอม ลูกนี้เกมไหม
อ้าว
เรียบร้อยนะครับผม
เกมครับ
สรุปผลการแข่งขันนะครับ
สามเดียวชนะ ลงเห็ดไป
สามเดียวนะครับนี่ครับผม
ห้าต่อสิบเอ็ด
ไปขอโทษขอโพยกันครับอ่าตะกร้อนะครับโอเคครับสรุปแล้วนะครับ แชมป์ของเราก็คือ สามเอียวนะครับ
ที่หนึ่งสามเดียวครับ
อ่าเก็บแชมป์ไปได้นะครับผมโอเคครับคลิปนี้บ่าวทุนขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ที่สองลงเห็ดครับที่สามลงเห็ด